ริมเส้นลุยเดี่ยว
ว้าวสวัสดีครับโปรยุ่นตะลุยคุยกอล์ฟในสัปดาห์นี้ผมอยู่ข้างๆสาวสวยนะครับแคดดี้วันนี้เรามีการจัดการแข่งขันที่ Alumni Ryder Cup สองพันยี่สิบ ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่เต้ยผู้จัดการของสนามกอล์ฟยูนิแลนด์
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าข้างในเขาตื่นเต้นห้าสถาบันเนี่ยเขาจะมาฟาดฟันกันวันนี้มีใครบ้างตามผมไปเลยนะครับจุดแรกนะครับจุดแรกที่ผมอยากจะไปเลยก็คือ ตรงนี้ตรงที่สวยๆด้วยครับสวัสดีนะครับสวัสดีนี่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 ที่อยากจะไป เอ เป็นซุ้มของราชวิทย์นะครับ สวัสดีครับพี่จิ๋วครับสวัสดีครับพี่เอกครับ
ครับผม
วันนี้เราเจอที่สนามละ
ครับ
วันนี้วันที่ต้องเลือดตกยางออกแล้วอ่า
ก็สนุกกันเต็มที่ครับ
เอา เอาพี่จิ๋วก่อนเลยครับวันนี้ความรู้สึกวันนี้เช้าวันนี้เป็นไงครับ
ครับ ก็จริงๆในฐานะเจ้าภาพนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ แล้วก็ดูแล้วอากาศน่าจะดี
ครับ
นะครับ ไม่น่าจะมีแดดก็น่าจะเล่นกันสบายเพียงแต่ว่า นั่นแหละครับที่โค้ชทุกทีมคึกดูคึกคักมากนะครับ ตอนนี้ก็ไปซ้อมอยู่สนามได้เต็มเลย
เอาเหรอ
นะครับ ก็คิดว่าน่าจะสู้กันสนุกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ผลตอนเย็นว่าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับรายการโปรยุ่นตะลุยคุยกอล์ฟนะครับขอความรู้สึกนิดหนึ่งครับพี่โอวีครับ
ครับ ก็
วันนี้เป็นไงครับ
วันนี้ก็ ก็ทีมก็พร้อมครับ
พร้อม
ก็พร้อมแข่งครับก็ต้องกระแทมหน่อย แต่ก็พร้อม
เห็นว่าจะมีโปรแกรมจัดในคราวหน้า
ครับก็คราวหน้าก็น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ครับ
น่าจะเป็นทาง น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์
น่าจะเป็นเซอร์ไพรส์เพราะว่าเราเองก็ก็ยังต้องเซอร์ไพรส์ตัวเราเองอยู่
อ๋อครับแล้วน้อง
น้องคนนี้
น้องคนนี้
ตอนนี้อดีตไม่รู้แต่อนาคต
<laughs> อนาคต
อนาคตน่าจะออกรายการ
เราอยู่ด้วยกันค่ะ
อนา
ใช่ไหมฮะ
ออกรายการครับอนาคตโอวีอนาคตของโอวี
ออกรายการอยู่ใกล้ๆเลยไม่เป็นไร อนาคต ใช่ใช่อนาคตครับ
โอวีโอวีแบบว่า
ออกสื่อเลยนี่คนแรก
คือคือคือมีแท็กติกเยอะมากเลยอ่ะ
นิดนึงครับ
นิดนึงใช่ไหมครับ พี่เอกเราเจอกันที่ซุ้มพี่เอกพี่เอกมีอะไรแนะนำที่ซุ้มของพี่เอกบ้างครับ
ก็ มีอะไรแนะนำล่ะ
อืม
ก็ไม่มีอะไรแนะนำครับ
ฮะ
มีแก้วเยติ แก้วเยติมีทุกอันอยู่แล้ว ที่แปลกกว่าเพื่อนก็จะมีแมสครับ แมสให้ผู้แข่งขัน
ไอ้ที่ผมถามเนี่ยนู่นเออไม่ใช่ตรงนี้
อ๋อน้องอะไรคะแนะนำตัวหน่อยลูก
เออ
ชื่อพัทนะคะ กล้องไม่หมุนเลยอ่ะ
อ่า
น้องพัทน้องพัทจะมาเป็นเขาเรียกอะไรนะ
น้องพัด
เอ
น้องพัดเป็นเป็นสวนกุหลาบด้วยใช่ไหมครับ
อ ใช่เป็นสวนกุหลาบด้วยครับ รุ่นอะไรลูก
อืม
อ่ารุ่นสองพันสองพันยี่สิบ
อันนี้มาเป็นเทพีแห่งชัยชนะ
เออสองพันยี่ โอ้ สวนกุหลาบเนี่ยเขามีอะไรที่ซ่อนเร้นแล้วก็ซ่อนเงื่อนนิดหนึ่งนะครับแล้วในสนามเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะ ซ่อนเร้นหรือซ่อนเงื่อน มากแค่ไหนเพราะว่าแค่น้องคนที่มาช่วยงานก็ เรียกว่าแฮนดิแคปหนึ่งแล้วล่ะครับ ครับตามผมมานะซุ้มนี้นะครับเป็นซุ้มของบดินทร์เดชาสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับพี่
สัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับผม
บดินทร์เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
โอ้บดินทร์พร้อมมากครับ เต็มที่ครับวันนี้
ทุกเม็ด
ทุกเม็ด ทุกเม็ดครับ นี่เดี๋ยวเก็บตั้งแต่พิตตี้ก่อนเลยครับ เม็ดแรก
เฮตตี้เชิญหน่อยครับเพราะว่ากล้องเรามันขาดสีสันนะครับ
ครับ อันนี้เป็นเม็ดแรกของบดินทร์นะครับ นะครับ อันนี้เป็นอาวุธลับเราเก็บไว้นะฮะ เดี๋ยวเจอกันบนห้องอาหารนะครับ อาวุธลับเรานะครับ บดินทร์น่ากลัวนะพี่ หอวังไหวเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูไปดูไปดู หอวังว่าไงหอวังเอ้ ครับอันนี้ผมก็อยู่ที่ซุ้มหอวังแล้วนะครับขนลุกเลยนะครับดูเขาจะสู้ดูเขาจะพร้อมมากๆครับ
ค่ะ ก็วันนี้ทีมหอวังขอบอกนะคะว่ามาเต็มนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นแล้วก็ล้นก็ทุกคนทำดีที่สุดนะคะ
โอเค เสียงหวอดังช็อตกันลั่น พิธีเปิดก็ดังขึ้นแล้วตามผมมาดูว่าใครจะเป็นแชมป์ในรายการนี้ไฟไหนจะใครจะเป็นแชมป์ The Alumni Ryder Cup สองพันยี่สิบ ตามกันไปดูได้เลย ผ่านมาแล้วครึ่งทางผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละสถาบันนี้เป็นยังไงนะครับต้องขอถามที่ข้างๆผมเลยราชวิทย์ผ่านมาแล้วเก้าหลุมเป็นยังไงบ้างครับพี่
สกอร์ผมอาจจะไม่ดีหรอกเพราะว่าสู้น้องๆไม่ได้เพราะว่า ระดับมืออาชีพ ระดับ professional ผมก็คงจะลำบากหน่อยแต่ก็พยายามสู้ แต่ว่าบรรยากาศการแข่งขันก็ดีครับ
ดีครับ
สนุกสนานแล้วก็ ขอให้มันเป็นอย่างนี้ไปทุกปีนะอย่าเพิ่งเลิกก่อนนะ
<laughs> ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ต่อด้วยกำลังทานข้าวอยู่พอดี
ผ่าน ผ่านไปแล้วเก้าหลุมคือหิวครับ <laughs> ก็เลยต้องขอแวะนิดนึงอาหารอร่อยกรีนดีครับ สภาพสนามเยี่ยมครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาตีกอล์ฟด้วยกันวันนี้สนุกมากครับ
ก็ผ่านมาเก้าหลุมแล้วทุกอย่างเข้าที่หมดยกเว้นช็อต approach อย่างเดียวที่ต้องมานั่งตามแก้ไข แต่โดยรวมก็ยังอยู่ที่ even par ครับ
ครับผ่านมาแล้วเก้าหลุมก็สภาพ condition สนามก็ค่อนข้างดีนะพี่วันนี้แต่ว่า putt ลงยาก เจาะยากมากธงไม่รู้ใครเป็นคนเจาะ
ไม่โทษพีเตอร์
<laughs> ว่าจะขึ้นไปคุยกับพี่เต้ยอยู่
หรือไม่งั้นก็ราชวิทย์ที่เป็นอ่า
ใครสั่งให้เจาะ
นะครับ
<laughs> ครับครับ
เอาหน่อยมันต้องยากหน่อย
ครับ
ไกล
ก็ เก้าหลุมแรกก็ตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็กรีนค่อนข้างยากพัตต์ไม่ค่อยไม่ค่อยลงเลย ก็ แต่อากาศดีครับวันนี้ตีตีกอล์ฟสนุกมากอากาศดี ก็หวังว่ารอบหลังจะตีดีขึ้น ครับผม
ก็ในของเก้าหลุมนะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับบี้บี้บทบทกันแต่ว่ายัง
ครับผม
ครับผม
ไงก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะประกาศแชมป์แล้วนะครับถ้วยใหญ่ในปีนี้ สองพันยี่สิบ Alumni Ryder Cup สองพันยี่สิบ เรามาชมกันเลยว่าใครจะได้แชมป์กันแน่
ได้แก่แชมป์เก่านะฮะทีมบดินทร์ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดคะแนน
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา The Alumni The Alumni Ryder Cup สองพันยี่สิบ ได้จบลงแล้ว แชมป์เป็นของบดินทร์เดชา
ครับผม
ขอทราบความรู้สึกของแชมป์หน่อยครับพี่
คือจริงๆแล้ววันนี้ต้องบอกเลยว่าบดินทร์เดชา โดยพี่หมูที่เป็นกัปตันก็เตรียมตัวกันมา ถึงเราจะเป็นแชมป์เก่า แต่อีกสี่โรงเรียนเขาก็มีการเตรียมตัวมาดี เพราะฉะนั้นในตรงนี้เราก็มีการจัดการเตรียมตัว มีการคัดตัวนะครับ เพื่อที่จะมากว่าจะได้นักกีฬา นักกีฬาทีมเรานี่คัดตัวนะครับ ไม่ได้เลือกมาเพราะฉะนั้นทุกคนทำเต็มที่เพื่อได้ถ้วยใบนี้มา
ครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมเราด้วยนะครับ
แชมป์เป็นของบดินทร์เดชา ก็ขอแสดงความยินดีกับบดินทร์เดชาด้วยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
และทั้งหมดนั่นคือรายการริมเส้นในสัปดาห์นี้ครับ อย่าลืมติดตามเรื่องราวของสโมสรฟุตบอลสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดและสโมสรฟุตซอลธรรมศาสตร์สตาเลียนครับ ก็ติดตามกันได้ทุกสัปดาห์นับจากนี้ไปครับ วันนี้หมดเวลาสำหรับรายการริมเส้นครับ ขอลาไปก่อน ผมมันก้าขวัญแก้วและทีมงาน สวัสดีครับ